ใครเคยโดนดูถูกตอนสัมภาษณ์งานบ้าง พี่เอ๋ละคนหนึ่งเคยโดน ตอนนั้นจำได้แม่นเลยค่ะ เขาถามพี่เอ๋ว่าพี่เอ๋เนี่ยอยากทำอาชีพอะไร อาชีพอะไรคืออาชีพในฝัน ไอ้เราก็เป็นเด็กเนาะเพิ่งจบใหม่ตอนนั้นก็เลยตอบไปว่าอยากเป็นแอร์ค่ะ เพราะว่าตัวพี่เอ๋เองเนี่ยจบด้านภาษามา แต่แล้วพี่คนที่สัมภาษณ์งานพี่เอ๋คนนั้นเนี่ยนะคะ เขาตอบพี่เอ๋กลับมาว่าอะไรรู้ไหม เขาบอกว่าเรียนมาตั้ง4ปี สุดท้ายอยากจะเป็นแค่คนเสิร์ฟบนเครื่องบินเนี่ยนะ ตอนนั้นคือปี๊ดมาก คืออารมณ์แบบมันเดือดอะ แล้วพี่เอ๋นะก็รีบตอบ มันไม่ทันได้ตั้งสติด้วยนะ ก็ตอบกลับไปเลยค่ะ บอกว่า อ้าวแต่แล้วว่ามันก็ไม่ใช่แอร์คนนั้นหรอกค่ะพี่ที่จะสามารถช่วยพี่ตอนที่เครื่องบินมันตกได้หรือว่าแบบตอนมีเหตุการณ์ฉุกเฉินนะก็แอร์คนนั้นหรือเปล่าคะ พอตอบกลับไปแบบเนี้ยทุกคนรู้ป่าวว่าพี่คนนั้นนะคะ เขาบอกพี่เอ๋ว่าให้พี่เอ๋กลับไปเลย เชิญกลับไปเลย ซึ่งพี่เอ๋ก็คิดว่าเออไม่เป็นไรหรอกช่างมัน เพราะว่าถ้าเขาจะมีทัศนคติแบบเนี้ยก็คงจะไม่ต้องทำงานด้วยกัน แต่สุดท้ายวันรุ่งขึ้น HR โทรมาบอกว่าเจ้านายเนี่ยเลือกพี่เอ๋นะ เพราะว่าชอบใน character peak มาก คือเขาบอกว่าแบบเออเขาชอบนะ เพราะว่าเป็นคนที่กล้าที่จะพูดกล้าให้เหตุผลกับเขา เพราะพี่เอ๋ลืมบอกไปว่าพี่คนนั้นจริงๆอ่ะเขาอายุเยอะกว่าพี่เอ๋เยอะมากนะคะ เขาเป็นผู้บริหารระดับสูงเลยนะคะ อายุแบบ50กว่าแล้วอะซึ่งตอนนั้นพี่เอ๋เพิ่งจบใหม่นะ อายุประมาณแบบ21อะไรประมาณเนี้ย แต่แบบเหมือนไปกล้าเถียงเขาอะเขาก็เลยบอกว่าเออเขาชอบมากเขาชอบเด็กแบบนี้ เขาอยากได้คนแบบนี้มาร่วมงานด้วย จะได้กล้าที่จะเหมือนแบบขัดแย้งเขาก็นั่นแหละค่ะ ก็เลยอยากจะบอกว่าในบางเหตุการณ์บางสถานการณ์ที่เราโดนดูถูกเนี่ยเราไม่รู้หรอกนะ เพราะบางครั้งเขาอาจจะตั้งใจที่จะทดสอบถึงการแบบรับมือการแก้ปัญหาของเรา หรือว่าแบบภาวะว่าเราสามารถที่จะรับแรงกดดันได้มากน้อยแค่ไหนอ่ะแล้วคนอื่นล่ะ ใครเคยเจอสถานการณ์ที่กดดันหรือว่าโดนดูถูกแบบไหนกันอีกบ้าง เมาแชร์กันมาหน่อยนะคะ